พอเธอตายแม่ตาย พวกมานายมาแนง ลูกก็แกงพลาดไฟ หัวอกใหญ่มันจะพอง หัวอกก็ใหญ่จะพอง ชีวิตใครที่ไหนพ่อแม่พี่น้อง ในโลกที่จะเป็นเช่นดวงเดือนสักคนหนึ่งก็หาไม่ ลองคิดสิครับ พ่อแม่ ตายหมด พี่น้อง ก็ไม่มี ผัว ก็ทิ้งหล่อนไป ลูก เขาพรากจากอก ที่พักเขาเผา เรือกสวนไร่นาไม่มี ก็อาจจะเป็นคนสุดท้ายและในชีวิตที่ทุกทุเรศคุกคามมาทั่วสารทิศ และชีวิตของหล่อนก็จำเป็นจะต้องเร่ร่อน แขวงคว้างไปตาสีประสา เปรียบแล้วประดุจจะดังลำนาวาน้อยที่กำลัง ล่องลอยอยู่ในท่ามกลางกระแสคลื่นลม และก็ปราศจากหางเสือจะอับปางลงเมื่อไรวันใดก็ยังรู้ไม่ได้ จะพึ่งใครไม่ได้ มันอาจจะไม่แล้วล่ะน้อง มันอาจจะไม่แล้วล่ะน้อง เธอเดินน้องเข้าป่า เวลาไม่พูดพง จากนี้เธอหมดสุข จะมีสุขระทม จึงตรอมตรมหัวใจ ใครจะเมื่อดวงเดือน พี่รองเจ้าอย่าลา ดูตาจาเป็นไม้ ที่จะให้ไกลกับยาย จะว่าไม่ไกลเมือง นว่าไม่ไกลเมือง ซื่อแต่ว่าเป็นแก้ว เวนเอเวนของน้องเดือน เวนแล้วแล่น้องเดือน จะก็เตือนเพื่อนเศร้า ว่าสิ่งที่เราเศร้าทวง หนึ่งผัวเธอมาทิ้ง มีอีกสิ่งลูกรัก มาตุกจากร่างกาย ตายและต่อหมดดวง ตายและต่อจะหมดดวง หมดความสุขที่ถูกตับ ดื้อตับข้าวกับสวง เวลาจะล่วงเป็นเดือนปี ก็เธอคงลืมไม่ลง แดดร้อนแจ้เธอมาหยุด เอ้ยน้าน้อง อยู่ใต้ไม้ เมื่อแดดร้อนแจ้เธอมาหยุดอยู่ใต้ไม้ ต้องโศกกายฉันนี้ จนชีวิตเธอพง พี่น้องแกที่มานั่งฟังด้วยกลอง เจ้าจะส่งเสียงตามไปด้วยความสนใจ จะทุกชีวิตเราจะทุกหรือพิชีวิตคนยังช้ำ เจอกันกับกว่าใจ ที่ได้ลงไหล เหมือนกระต่ายไม่จังเอามาใจ อีกมาใดนะดวงจันทร์ โดนนั้นจะลง มาสู้กระต่ายพอได้กอด จนตลอดชีวิต กระต่ายเออ มีแต่โลก ตั้งแม่ไม้ร้องไห้มาสู้ดง รอน้องดวงเดือน ที่เธอรายเพื่อนรวมใจนาน้อง เอ่อเอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขณะนี้ก็ มโนรา หรือสิ่งอื่นๆก็เลิกกันไปหมด ก็ยังคงเหลือแต่เราชาวคณะหนังตะลุง อย่างที่เคยร้องเรียนให้ท่านพ่อแม่พี่น้องทราบ ว่า เมื่อหมดท่านผู้ปลอบทุกข์ท่านพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอ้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  นำนิยายมาเพื่อไม่จะมอบแล้วในรอบร้องให้พี่น้องได้รับฟัง ผู้ที่ยังไม่ไป มาตอนดึกนี้นึกห่วงกันแล้วพี่น้องนะเพราะห่วงนอน ปรารถนาจะง่ามอนแต่เรายังนอนไม่ไหว
เพราะเห็นว่าประชาชนบางท่านก็สน
เราก็สุดจะปราณี หวังรับใจแล้วไงคุณคุณปล่อยอุทิศ เพื่อไงปานาเขาได้คิดว่าเราไม่บิดลีกนี้ ศิลปินประเภทอื่นนะพี่น้องนะให้ท่านได้ชื่นมือดี ก็ในไม่กี่ชั่วโมงนักเขาก็อาจจะพระคุณคุณ เมื่อนำตาลแล้วพามาลอยพอรู้รสว่า จะทิ้งพระคุณท่านแล้วไงครับ ไม่สนับสนุน ยังแต่นั่งตะลุงนี่ก้มลงมุงดูคุณคุณ พระจากอบอุ่นสิ่งตั้งหลายเพราะไม้อะไร สงสารป้าสงสารยายที่พากายมาจากบ้านบางคนพาลูกหลานผ่านวุ่นไฟ พวกดดไกลเรือไกลแล้วก็ได้ไปแต่พวกที่ไม่มีรถหมดหนทางนั่งเติดใหญ่นั่งยังมี โนที่จะรับใจ พอหนังเติดใหญ่นั่งยังมีที่จะรับใจผมนำป้าหรือยายทุกคน ไปไงพบพ้นสว่าง นั่นแลหรือคือท่านรู้ได้แล้วนายนาง แจ้งกระจ่างเป็นความจริงทุกสิ่งทุกอัน เช่นภาพยนตร์หรือโดราแล้วก็มาอีก เสร็จแล้วก็ปลีกตัวนาย ไม่ค่อยห้าม ทุกบ้านคลังวงดนตรีก็มีด้วยกันแต่ไม่ผูกพันกับพี่น้อง เมื่อที่แรกโฆษณาว่าของใจ แต่พอมาตอนดึกนึกว่าป้านาน้องพี่ มานั่งบนจูจีกันยกย้าย โกรธโดรามักจะโทษนั่งได้ตั้งใจว่าไม่ใครไว้มันจักจะยืด ดูแล้วจืดจาง ผมไหนนั่งต่ำคองแห้งนะพี่นายแรงได้ มันไม่ไกลกับกองสดหมดสว่าง ดูโดราออกเป็นตัวพอยังชัวและนายนางพูดกันพรางจีบกันเรื่อย ไม่เหนื่อยใจ นั่งที่อยู่บนโรงใจมองชิงให้ใจยิ่งฟังแต่เสียง บางทีไม่เกรียงไซ แต่เจ้าซาพยายามตามน้ำใจซะสิ่งใดที่ท่านชอบเราจะมอบให้คุณ ศิลปินเจ้าตายพี่น้องหน้ามีไม่มาก จะนำมาฝากการต้อนรับสนับสนุน ไงพ่อแม่คนแก่เฒ่าคราวให้ผมจมบุญแล้วก็ให้คุณติดตามฟัง ว่านั่งยังมี ขณะนั้นก็ดวงเดือน เดินทางมุ่งหมายบ่ายโฉมหน้ามาบรรลุ สู่สำนักพรต ของพระฤาษี แล้วท่านก็ เรียกผู้คนที่อยู่ในวัด หรือในสำนักพรต ให้มาได้พบได้เห็นได้ทำความรู้จักกันเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็รู้ว่าหล่นมาจากไหนเป็นยังไงที่จากมา ต่อไปนี้ก็ท่านผู้ชมจะได้รับทราบจากรายละเอียดของเราชาวคณะสวัสดีครับ โอ้แล้วพระโยคีมีจิต โนคิดสงสาร